เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกวันนึงนะครับพรุ่งนี้มากับพบกับพี่ชัยที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะฮะ เดินทางมาไม่ยากครับเดินทางมา ง่ายนิดเดียว ของเราก็จะอยู่โซนนี้ครับ อ่าโซนนี้ โซนนี้ ตรงนี้ก็จะจอดที่มอเตอร์ไซค์เป็นที่จอดรถได้เยอะนะครับ โดยรวม ลืมบอกไปคันนี้แต่งล้อมาให้แล้ว นี่แต่งล้อโรงงานแบบนี้เลย ใส่คิ้วใส่กันชนให้ กันชนเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ มี ครบเลย ใส่ให้มาใหม่ ยางก็เปลี่ยนมาใหม่ฮะ ก็เรามีไฟแนนซ์พร้อมจัดไฟแนนซ์วันนี้ได้เลยนะครับก็เป็นไฟแนนซ์ของทิปโก้ฮะ อาจจะร้อนหน่อยวันนี้ ครับสวยๆทำงานแบบนี้เลย เนี่ยหรือว่าต้นไม้ สามารถซื้อได้เลยนะครับมีต้นไม้พร้อม มีคนขายพร้อม วันนี้คนค่อนข้างจะน้อยฮะแต่ว่าดีครับ